สวัสดีมิตรรักชาวสล็อตทุกท่านใจสั่งมามาแล้วครับ รับชมคลิปเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะครับ เด็กและเยาวชนไม่ควรเข้ามารับชมเด็ดขาดเลยนะครับ ท่านที่มีภาระทางการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเช่นกันครับผม ไปครับ วันนี้เราจะไปดูสวยๆงามๆไล่จับผีเสื้อในสวนซากุระกันครับผม ดูซิว่าวันนี้เราจะจับผีเสื้อไปขายได้กี่บาทครับผม มีทุนมาสามร้อยนะครับ จัดไปครับผม สามสิบบาทก่อนครับผม ค่อยเป็นค่อยไปครับ อืมโอ้ย มา มาเรื่อยๆครับผมว้าได้หมุนฟรีเข้าทันทีเลยครับผมว้าเดี๋ยวที่เราจะได้เท่าไหร่ครับ เฮ้ย ขึ้นมาแล้ว อืม คูณเก้า คูณยี่สิบไปยังห้าโหสุดยอดครับผม อืม มา ปึ้งให้สี่สิบห้าครับผม ได้ไม่ได้ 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 ไหลเรื่อยๆครับผม เออ ยังไหลอยู่ครับผม มับก็ให้ อ่าสองร้อยสองร้อยกว่า มองไม่ทันครับมัวจะมองผีเสื้อบินครับผม อืม ว่าได้หมุนฟรีสามหมุนครับผม ยอดเรามีพันกว่าแล้วตอนนี้ เออ ดอกไม้เบ่งบานปึ๊บก็ให้ คูณหกกระแทกเป้งให้สี่ร้อยห้าบาท เอ้ยยี่สิบ ปึ้งให้สี่ร้อยห้าบาท อือหือ นี่ รางวัลก้อนโตมาแล้วเก้าร้อยห้าสิบสี่บาท โอเคครับผม มารวมรางวัล พันแปดร้อย นะครับ รออะไรล่ะครับ ยอดมาแล้วก็เพิ่มนี่ครับผม อืม อืมมีแค่สองพันนี่ก็ มือก็กดไปไกลเกินไปสี่ร้อยพอ เออสี่ร้อยแปดสิบเออสี่ร้อย แปดร้อยแปดสิบ อือหือ เฮ้ยสองพัน เออสองพันอีกแล้ว อ่าได้หกพันครับผมมา เพิ่มหนึ่งพันเลยครับผม เออเก้าพันเก้าร้อย เปลี่ยนให้หกร้อย สองพัน รางวัลรวมอืมมาเต็มไม่ดานไปสองพันไปเลยครับผม อือหือแบบรวดเร็วทันใจครับผม เออแปดร้อย เฮ้ย จะพลาดนะเหลือสี่ร้อยสี่พันแล้วนะเอ้ยเหลือสองพันละ อือหือ เออหกพันค่อยชั่วขึ้นมาหน่อยแล้วครับรวมเป็นเก้าพันเอ้ยหมื่นเก้าสุดยอดครับผม ห้าพัน ว้า เรียบร้อยสองหมื่นสองครับผม โอ้โห ใจหายใจคว่ำเมื่อกี้ครับผม กำลังจะล้มเหลวอยู่เมื่อกี้นี้อืมได้คืนมาหมื่นเก้า อืม เออ เออตอนนี้พันสองสองพัน สี่พัน ขอบคุณมาแล้ว เปลี่ยนมาให้หมื่นสองโอ้สุดจริงครับผม หมื่นแปดรวมรางวัลรวมหมื่นแปดแล้วครับผม อ่ามาใส่เข้ามา คูณสิบสามกระแทกปึ้งให้ สิบกระแทกอีกทีนี่หมื่นหนึ่ง อือหือได้หมื่นสองครับผม ได้หมุนฟรีแปดรอบโอเค มาตาสองพันได้หมุนฟรีมาเรามาดูว่าเราจะได้สักเท่าไหร่ครับผม อืมนี่สามพัน วิ่งเอาวิ่งเอาเลยครับผม อืม สองพันสี่ เออพันสอง เออเก้าพันสุดยอดครับผม ห้าหมื่นกว่าแล้วครับผมตอนนี้โอ้ สุดท้ายใช่ไหมเออได้หมื่นห้า เออได้สามพัน พันสามหมื่นหนึ่งพันโอเคเลยครับผม ว่าเจ็ดหมื่นห้าแล้วครับผม อีกตัวเดียวให้ไหมให้ไหม ให้ไหมเรียบร้อยครับผมได้แปดหมุนครับผม โอ้ไปไปเรื่อยๆครับผม ไปไปเออนี่ไง นี่ไง อือหือ เออหมื่นสี่ โอ้โหสองเจ็ดหมื่นสอง รางวัลก้อนโตมาแล้วแสนกับหกพันบาทโอเคเลยครับผม โอ้โหได้หมื่นได้แสนแปดแล้วครับตอนนี้ไหลมาเออกระแทกเข้าไป อือหือ นี่เจ็ดพันห้า เอออีกหมื่นสอง โอ้โห สุดครับผม มันเพียกขาเลยครับผม สุดท้าย โอเครวมรางวัลได้แสนหกโอเคเลยครับ ใครอยู่อยู่เลยครับผมไม่อยู่แล้วฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ใจสั่งมาด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในค่าย จี ซี Win เก้าเก้า ครับสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ยอดได้สองแสนสี่ สี่พันสามร้อยกับสี่บาท สวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม